ย้อนแสงบ่ว่าย้อนบ่ สวัสดีผู้ชมนะครับ สวัสดีช่อง YouTube เจสี่ พาเพลิน วันนี้เรามากินข้าวกับสวนสัตว์นะวันนี้กับสัตว์ประหลาดทั้งหลายนะครับ อันนี้ร้านอยู่คำม่วงนะคะอ่าร้านยังกับแม่
เจ๊เปียกตำรวจค่ะ
อ่าร้านเก็บเปียกตำแหลกนะคะ
กระตำเรียกกระตำว่าเรียกว่าที่ยำเขาตีจะผู้เฒ่ากิน
นี่จะดูว่า อันนี้กะหรี่พัทยานะคะ
ใช่ค่ะ
กะหรี่พัทยานะคะ อันนี้รุ่น อ่าพวก
แต่แต่ต้นมะพร้าวว่าท่านมีพัทยา
ว่าทำไมให้อยู่รุ่นคาราโอเกะมันดังๆคุณเนาะ หยอดขวดมันไม่เขาสิห้าง อย่าเมาหรอกพี่ตาโยนไม่เขา ไม่กินน้ำกันเลยเมีย
จ้ากินเลย
ห้างเดี๋ยวว่างยาตุกไข่คำนี้ส้มตำอร่อยมากเลยนะ
ไม่เห็นทันมาเยอะๆกูว่ากินเป็นแสบ
สร้างใหญ่อยู่ไหน
อันนี้ คุณดอนนะคะ คุณครู่ดอนค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ ตำทะเลนะคะตำตำปลาสีส้ม นี่ค่ะ กินบรรยากาศแบบว่าตอนเที่ยง
แม่จะกินอย่าง
บวงนะ เอากินก็ที่เดียวก็ไม่ก่อน
พูดสีของหลังกับเขา ไม่มีสมพักได้ไหม
เอานี่เอานี่เอานี่ก็ได้เลือกได้
อันนี้แล้วก็นี่
อยากกินนี่แหละ
แล้วก็นี่ เดี๋ยวไปกินจะเข้าไปกินก่อนเขาก็กินลายเราเข้ากันได้
ผู้หูจะไปใส่
ฮะ
โอ้จะไปใส่
อันเพื่อนผู้ชายคือ
หมูเนื้อ
อยู่ในห้อง
เพราะว่าเขากับมาเนี่ยก็ไปกอดกับ
แมนแมนเขาอยู่ห้อง
หมูครับ
ตอนนั้นเขาที่ซ้อมชู้กันบ่
นี่หอดลูกหอดผัวมาน้ำเนาะ
หมูครับ หมูครับผมครับว่า
เอา
แม่นบ่ครับ
ก่อนให้คุณลำเนีย
สี่ครับ
ไปยังกับเธอกับพี่ผัว อยู่คนเดียวเลยสิคือฉันนี่
ว่าจะไหนนั่ง ว่า เออ เออเออได้ส่วนไปให้ดอก เออเออเออ
นะจะเป็นโทษมาท่วงนี่แท้แขกข้างนอก
<laughs> จักบาทจักบาท อืมหกสามยี่สิบเอ็ด หกสามสิบแปด
หกสามยี่สิบเอ็ดมาใส่เนาะผู้ใหญ่สอน
เออโอเคโอเค
มาเส้นกูเนี่ยหกจามยี่สิบเอ็ดเนี่ย
เราคนอื่น
ทำนี่แหละที่เราอยู่
หกสาม อันหกสามยี่สิบเอ็ดกูเส้นสีปวดด้วยค่ะ
มันบอกบ้านกูมันสอนเลยหกสามยี่สิบเอ็ด เอ้า ไม่ใช่เย็นว่านี่ครับอย่ามือขึ้น
เป็นนายเนาะ
อืม ครับไอ้หายหน้ายึดจักรจันดาวไพ่อยู่แล้ว
เขาจะไปหาไปหนีไปหัน
คนนี้เครดิต ง่ายเลย ทุกงานอยู่ไหนจี
เฮียนหมู หมูหลายคืออย่างนี้
กูว่าท่านกับคุณแล้วมันเนี่ย
แมน เอาบุญแซ่บจ้ะ
ผู้ใดอีกโอ้ยว่าว่างว่าว่างว่าว่างครับถ้าได้รับรับเอา
สวัสดี
คือลาลิสามโนบา คือลาลิสามโนบา
เยอะอยู่
เก็บบ่
ลิซ่า
บ่ต้องเสีย
เอาที่นี่บริจาคลิซ่า
กูไปสั่งของหวานมากินเถอะบ่ว่างเผ็ด
โอ้ยกินอยู่
คุณแม่แม่รู้จักลิซ่า
อืมตอนผมมีจ่องมีอย่างเนาะ
กินข้าวต้องกันครับ
ทุกอย่างห้าง
อันนั่งง่าย
จากตะหลู อันนี้เจสี่
นี่ไอ้นี่ไอ้หมูหยอง
เนี่ยหมูหยอง
เลิศ มาเยี่ยมยาบ่ดู
ว่าอัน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 ไรตัวน้ำเพิ่นครับ
ผมบอกว่ามันมาเยี่ยมยามันเป็นโชว์
มันขึ้นมาจริงๆก็โทรมา ลูกว่าแม่อยู่ใส่ว่าซั่น
แม่หมูหยอง
ไอ้หมูหยองเดาแล้วก็
จ้า
มึงว่าลูกไว้หลังไหนแม่มาหาสี่มันบอกว่าซั่น อ่ะสวัสดีครับ
อืม
มากินข้าวน้ำกัน
เฮ็ดถึงกับ เอฟ ซี
คือดังแน่
พอกระหันหน้าพอกระว่าแม่อยู่บอกพอกระเบิ่ง เบิ่งเป็นน้ำแก้วข้าวเนาะ ได้อยู่ใส่ทำมือเดียว
เอฟซี อัน
มีระพงบ่
ครับเรือพง
ปากเกดอกแล้ว
อันเอาเงินอยู่บอกหาพัน
นั่นหยัง
ที่โอนมา
แม่จะมึง
ว่าสิมาใจว่าสิมาใจหมดรถจะใช้นี้
ครับ
แบบ ก็ได้เอาบาทมา หาพันมัน
เป็นดังค่ะ
เจ้าเจ้าเจ้าสวงเราเจ้ายืนตรงทางลง
ยำหอยนางรมมีอยู่
ยีจะคิดนะ
เดี๋ยวไปจ่าย
เอาผู้ผู้ป่วยนี่ไม่ใจ
เนี่ยก็
ไม่ใจเซเว่น
ไล่มือแรก
บริ
บ่ครับอะไรเหมือนอื่น
ของร้าน
มาก่อนมือนี้บ่ค่ะ เดินสายค่ะ
เป็นแม่เป็นแบบ
เพราะว่าเจ้าเป็นสอง
เพราะว่า
แม่ไปทางเราอยู่
เพราะว่า
เดือด
ว่าทุกคน เอียแล้วเอียแล้วว่า
ยังก่อน
ว่าผู้ชายได้หลายได้ลูกว่าซั่น
เอ้าไม่ว่าเพื่อน
ถ้าสิบอกพื้นอยู่หันบ่ได้สำคัญปานนั้นดอกครู
กูเป็นหนี้เขาประจายนี่แล้ว เขาจะบอกเขาจะบอกเพื่อน
ธนาคาร
มีบาทคนจนบ่นี่
บ่
สวยแล้วหา
เงินเข่าเด้อค่ะมื้อนี้
เอาพี่จำได้
เงินบาทคนจนเข่าเด้อจ้า
ศูนย์สอง
ไล่ไปเลย
หนึ่งหนึ่งห้า
ไม่รู้เพิ่มให้เท่าไหร่ไม่รู้คนละพัน
สามเจ็ด
สาม
ดีแค่
แปดแปด
แปดแปด
นี่บ่
เจ็ดเจ็ด
เอา
สามเจ็ดแปดแปดเจ็ดเจ็ด
นี่แค่นี้แม่คือ เป๋าตัง
เงียบ
เอาตังไปแล้ว บางคนจนผู้สูงอายุแล้วก็คนพิการกระตัดขาที่ละจะได้เงิน
โอ้ยคนลาดบอกผู้คือผู้ชายแต่
นะ ด่วนๆมาสั่น
เดี๋ยวจะส่งไปในอันนั้นเด้อ
จ้า
มาแล้วจ้าพี่น้องนี่เพิ่นกำลังกินแบบขมุกขมิ้นกำลังอร่อย จะไม่กินเป็นตะเสียบเนาะ
อ่า
คนแซลมอนนะคะ
แม่ประชาน
อยู่ไกลไปไหนก็ได้กินเนาะแซลมอนเนาะเฮาก็เลย
แม่ประชันหมด
เมื่อกี้เขาได้กินจนเบื่อ อยู่งานอยู่ครัวญี่ปุ่นนี่ ครัวญี่ปุ่นมีแต่ปลาเขาเลยโอ้เขาเลยเบื่อไปไหน
ถ้าฟองไปได้อยู่บ่แม่
มันอยู่ในแม่ควาด มีกุกบ่
ง่ายขึ้นแต่ละครัวครัวสบายสุดเป็นครัวไทย
เอากระ กระถามสูสูไปตั้งใจกับไปไปตั้ง
มันเฮ็ดทีเดียวแล้วเลยบ่ได้เฮ็ดมาเฮ็ดกิริกิปี <coughs> คือครัวไทยเขาเน้นแบบว่าเขาราดแกงมาเลยแหม
เอาคุณนี้ก็เป็นกระเทย ในในส่วน
เอาคุณได้ไว้เถอะไม่กินน้ำกันแม่
ค่ะ
ไม่โดน
ไล่สดบอกสิครับให้เบิ่งไล่สดก่อน
ไม่ไม่อันนี้ไม่ได้ส่วนอันนี้ลงช่องครับ อัน อัน ไล่สุดว่าใดไม่ได้พี่ประยุทธ์เขาเรียกบอก ภาษาข้าวโพดไข่ใส่หน่อยก็บอกเข้าเม
เป็นกับปูใหม่
เขาด่าหลายให้ในเขาด่าหน่อยนึงมาบอกเขา
มันเป็นของประชาชนเลย
นั่งว่าอยู่
ส่งเข้าในแชท
ถ้าเป็นที่เป็นคนยังหูจักข่อยเนาะข่อยก็คือกันอยู่ ข่อยดังปานนั้นติ
มึงออกซองดูเนาะ
ดัง
ออกเบื่อออก
ดัง
ออกตัวเจียวหลายไปมองหันมองนี้ยังจะแฟนขับเปี้ยวเผา
เอาไปได้หนึ่งหลายก็ว่าหนึ่งไม่เอฟซีสิบแรง
อันมื้อนี้อัน อาทิตย์นี้ไม่ได้ไปของแพร่ผ้าด้วยครับมื้อนี้อาทิตย์นี้อันล่าหัวหน้าแล้ว มาทางอันอันทางผู้ไทยซะก่อน มาสับหน่อไม้ทางผีซะก่อน เพราะว่าฝนมันตกหน่อไม้มันออกหลาย
ประแดกนะ
ฮัลโหลค่ะ
ปลาแดกหอมเหาะ ปลาแดกแซ่บปลาร้าหนัว
จ้ากำลังพูดค่ะ
ยีซีมันออกโซเชียลดู
สะดวกใจ
แล้วก็ที่ออกก็มีแต่แบบว่า มันนี่เพจมันมีในตัวของมันอย่างนั้นแต่ของแม่นของ บอยของแพ้วพ้าวจริง
ไม่สะดวกค่ะขายของดีมากเลยค่ะ บ่ายสามค่ะจะไปจ่ายค่ะ
หอมปลาแดก ไปกินอันนี้ไหม
สวัสดีค่ะ
แม่เอาแม่เอาตำส่วนให้แม่เอาว่าเผ็ด
กินเผ็ดไม่ได้
ฮะ กินได้อยู่
กินไม่ได้
ข่อยสร้างมันเผ็ดข่อยเลยไม่อยากกิน
แม่เจ้าคือแม่ข่อยแม่ข่อยแม่ข่อยก็คือเจ้าเลยแล้วพ่อจะได้ลูกคือกัน นี่ยายต่อยแม่ข่อยคนผู้ไทยแต่คนคือไรหน้าแก่
เอาเอาฝนขึ้นสาดปะนี่
คือเจ้าเนี่ยแหละเอาบ่เสียเจ้าเจ้าคือกัน
ฝนสาดเหรอกู มดให้กูเปียกจักเทียกันนะถึงกูถือฝนจักเทียเนี่ย วิเวกให้แดดออกฝนตก อัศจรรย์ใจโจ ฟ้าผ้าพยานคู่ภาษาฝนลิ้นสมีหนึ่ง
นั่นกูเปีย ขอขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อ
จ้าเอา
ที่ไม่ได้
เอาแก้ให้กินไหม
หกสามสิบแปดมันมา
เออ
หกสามยี่สิบเอ็ดนี่นะโอนมานี่ก้อนสองพันโอนมานี่เนี่ยสองร้อยสองร้อยสิบบาทที่โอนให้เขาต่อดอกเออ
แล้วกูจัดการให้เออกูจัดการเอง
หนึ่งอย่างหนึ่งก่อย
สัตว์ประหลาดมาหาฉันอีกแล้ว ก็ไม่ใช่คือจังแขกอยู่พัทยาเนาะ เกาหลีเนาะ นี่ปลาเผาแล้ววันนี้กินปลาเผาจะเริ่มกินแล้วเมื่อกี้แกไข่อยู่นะครับ อันนี้แซลมอนนะคะ
เจ้าขายปลาเผา ดีสิ
เอาเงินลงทุนในเด็กน้อยเขาบ่ขาย
อย่างนะ
ลงทุนในเด็กน้อยเขาขายแต่เท่น้อยอยู่บ้านเขาขาย มันขอ
แซลมอนนะครับ
มันมาขอเงินซื้อเราดูพูดเขาจะหนหวย ถ้ามาหากินในลูกหรือบ้างสิไปกูจะลงทุนให้ เขาจะทุนมาขึ้นกูจะละมือเขาก็ได้เยอะแหละเขาจะได้มือละเจ็ดร้อยแปดร้อยอยู่เขาก็ได้เขาได้ซื้อเราอยู่
ใช่ติ
เฮ้ย
กระเทย
ภาษาก็สิเขามาไกลบ่เนาะ
แม่ผู้ชายเขาบอกเขามาไกลเราฉันมากกันไม่แต่เกน้อย
เจ้ามักตะกี้หน่อยเนาะ
น้อยมากแต่เกน้อยอยู่นี่เขาบ่มากเนี่ยกระเทยสามคนอยู่นี่เขาบ่มาเขามาผู้ชายเบิดที่นู่นน่ะนี่ฉันมากเกน้อยผู้เดียว
บอกฉันทุกมือฉันมาเป็นกีพ่อลูกพ่อเมีย กีแบบนี้อายุแล้ว
เนาะปีแรกเดี๋ยวผมว่างปีแรกกันเยอะ
บ่น้อยปานใด มันจะคุยกันง่าย
มันจะเป็นผู้ใหญ่
จะเป็นผู้ใหญ่
ผู้ประโยชน์พญายลำ
สิบห้าอืม
วะ
พอลูกพอเมีย
กลุ่มใหญ่
เมียกับเมียพูดลูกกับลูกพูด เอากันชัดสู
โอ้ย
เขาแห้งซาอยู่กับอีกันน้ำนิ่งกับอีเบิดตุ่มนี่ เอากันก็เอาเด้อ
เอาแม่ว่าไม่กัน
นี่ดูดูให้รถตำมานี่แล้ว ตำซั่วนะครับแบบไม่เผ็ด
ทำแซลมอนค่ะกินปลาคนไทยบ่ค่อยได้ได้
กินรวด
ต้องกินปลาน้ำเข่า
กินรวดพวกโง่ๆนะ
ต้องกินปลาเผาเป็นตัวหนึ่ง กินปลาเป็นไทยปลา
พวกโง่ๆน่ะกินรวดกินปลาเนี่ย
ปลานี่ก็มาแต่เวียดนามพุ่นเด้เนี่ย บ่กินปลานิ่นไทยเด้
ขามฟูงมันบอก
เออตามโขงมาเลย
ถ้าก็มาให้แม่ให้แม่
พายุเห็นเข่าอยู่
บอกเลยแล้วอยากของหวาน
อย่างฉันเจ็บ ผู้เฒ่าเนาะกินอย่างไรก็บ่ได้ดิ
ที่มากินเขาว่าขอบคุณนะ
กินนี่เนี่ย
ทำไมได้กี่กินเขาก็คนละโซนเนาะ คนละซองที่เราขอบวยมันบวย
โอ้ขอบคุณ
เมื่อกี้มันก็เห็ดแยกที่ดีเนาะขอระวัง
แสดงว่าแสบเลยดิ
มันหอมมันน่ะเนาะเหมือนเราบ่เข้าปลาแดกว่าตายอย่าบ่ท่านเขาละกอง
หอมบักพร้าวหอมน้ำตาลหอมกะทิเข้าไป
ที่นี่ก็ใส่น้ำตาลแท้ดิน้ำตาลทำมาจากลาบบุรี
ส่วนทุกหมวนบ่สารเคมีเนาะแต่กี้หมูขาหมูบ้านเฮาเนาะเนี่ยเพิ่นเลี้ยงใส่หยังใส่หยังเนาะ
น้ำตาล
หอมเนาะ
ย่างมาละหอม
เนื้อมันเนื้อมันแข็งมันมีหัวอาหารเนาะทีนี้กินผักกินหญ้า
คือเฮาล่ะเฮากินผักกินหญ้า
พวกเราเลี้ยงใส่หัวอาหารที่ที่คุณ
เห็นบ่เฮาหอม
เกน้อยก็ได้หอมมันบอก
อืม
เขาสามารถกำหนดได้ว่า หมูนี่ตัวหนึ่งนี่ กูจะเลี้ยงสองเดือนเห็นน้ำหนักแบบเท่านี้เขาขายเลยเลย
อืม
เออเขาใส่หัวอาหารค่ะ
อืมเขาเขาเรียกได้เลย กูต้องขายมันนี่ เขาขายเลยไหมกูก็จะไม่กินเลย
เลี้ยงตามมีตามเกิดเนาะตับหยอบตามหยัง
อืม
เจ๊กี้กับผักเกษตรถ้ามันนั่นมาให้มันกินเนาะเนื้อมันละแข็ง
แปดขีดนี่เขาขายจักบาท
อันนี้ก็แม่
ใช่ ใช่ แปดขีดเขาขายร้อยแปดเลยได้ด้วยเนี่ย เออโลหนึ่งร้อยแปดสองร้อยเลยค่ะ
บ้านเฮามันขายบ่ได้ดอกสูงสุดกระเพียนตัวใหญ่ๆก็ร้อยสี่สิบร้อยหกสิบ
แม่นอยู่ ร้อยแปดสองขายแปดขีดเสียโลนึงเสียขายสองร้อยเลยใครผู้ใดว่าแพงย่างกินเอาใครบ้างสิล่ะตื่นมาย่างหายได้ตีสี่ตีห้า
ร้อยห้าสิบ
แค่นี้นะคะ
ซึ่งมาเรียกกินเฮ็ดหยังใช่บ้างสิล่ะ
ฝากติดตามช่องด้วยนะครับฝากติดตามอ่ายูโกะแล้วก็ ดอนสีนะพี่น้อง
โอ้ยขอค่ะขอค่ะ
ฝากติดตามนะครับฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับฝาก
ขอบคุณค่ะ
กด subscribe นะครับแล้วก็ สมัครกระดิ่งให้ด้วยบ๊ายบาย